คดีนี้ไปดูการหวังดีของสามี ที่ทำเอาเสียวไปถึงภรรยา
ผม สิบตำรวจเอกวิสันน้อยน้ำคำครับผบ.หมู่งานป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจนครบาลลาดพร้าวครับมีช่วงหนึ่งอยู่ต่างจังหวัด ยืมรถเพื่อนไปซื้อกับข้าว
สองผัวเมียกำลังจะไปจ่ายตลาด
พี่ไปขับรถเครื่องไปตลาดกัน
เฮ้ยน้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น พี่เคยเห็นน้องบ่นว่าเวลาเอามอเตอร์ไซค์ไปจ่ายตลาดเนี่ย มันขนได้ไม่เยอะ ถ้าขนได้เยอะเนี่ยมันก็พลุงพลัง มันลำบากน้องอ่ะ
แล้วยังไงอะพี่มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วปะ
เออ ใช่ใช่
นี่ไง
ฮะ
พี่ยืมรถเพื่อนมาแล้ว
ฮะ ยืมรถเพื่อนมา
อืม
แล้วแล้วพี่ขับเป็นเหรอ
เอ้าน้องลืมไปแล้วเหรอว่าพี่เนี่ยเคยขับรถเป็นไอ้การขับรถเนี่ยมันก็เหมือนว่ายน้ำน่ะพอเป็นแล้วมันก็เป็นเลย
เหรอ
เออไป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 
เอาเอาเขาหวังดีว่าอุตส่าห์ยืมรถเพื่อนมาให้เมียใช้เพื่อนก็ดีให้ยืมด้วยว่า สบายเอ้ย
อืมสบายเลย
อืมกว้างดีนะพี่นะ
น่าเออใช่ใช่
เฮ้ย
นะ
พี่หนูรู้แล้วทำไมเพื่อนพี่ถึงให้พี่ยืมรถ
ว่า ทำไมอ่ะ
พี่ดูเกณฑ์น้ำมันสิ
ฮะเฮ้ยน้ำมันหมด
อ๋อ ว่างเชียวมีหน้าละมันให้ยืมมันกะจะให้เติมน้ำมันให้มันนะเด้ว่าแล้วรถทั้งคันใครจะให้ยืมง่ายๆ
เป็นยังไงล่ะเดี๋ยวก็ต้องเสียตังค์เติมน้ำมันให้เขาอีกเนี่ย
เฮ้ย ไม่มีปัญหานี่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 มันทางลงเขานี่ตอนเราขับมอเตอร์ไซค์อะน้ำมันมันหมดแล้วก็ดับเครื่องแล้วก็ปล่อยมันไหลลงมา นี่นี่รถยนต์เนี่ยก็เหมือนกันเดี๋ยวเราก็
หืม นะ เฮ้ย
ดับเครื่องนี่นี่เห็นไหมเดี๋ยวปล่อยมันไหลลงไปแค่นี้น้ำมันก็ไม่เสีย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เออเห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ยมันไม่เหมือนกัน
ปล่อยไหลลงไปเลย
<laughs> รถยนต์เนี่ยพอดับเครื่องนะพวงมาลัยมันจะล็อกเลยไม่ได้ขับมานานนะลืมสิเนี่ย
เออเนี่ยไหลไปเลยไหลไปเรื่อยๆเห็นไหมสบายเลย
เฮ้ยพวงมาลัยมันล็อกเว้ยเฮ้ย
แล้วพอถึงทางโค้ง เราก็เลี้ยวตามโค้งแล้วพวงมาลัยมันก็ล็อกฮะ
เฮ้ย ไม่ได้โค้งไม่ได้โค้งมันล็อกล็อกแล้วตาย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 ละโอ้โหล็อกพวงมาลัยล็อก
เฮ้ยพวงมาลัยล็อกพวงมาลัยล็อก พวงมาลัยล็อก
ไหลไม่หยุดเลยทีเนี้ยสตาร์ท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 ทันไหมทันไหมทันไหมเอาเอาไม่ติดไม่ติดไม่ติดโอ้โหตายแล้วตาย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 โอ้ยเรียบร้อยเละ โอ้ยเละเลยคุณเมียจับคุณสามีสาบานเลยสาบานว่าจะไม่ขับรถพวงมาลัยกลมๆอีกถ้ารอดอ่ะนะขี่มอเตอร์ไซค์มันไปทั้งชาติเลยเหอะมันปล่อยไหลได้โอเคตามนั้น
น้ำมันมันใกล้หมด ดับเครื่องดับเครื่องยนต์ก็ปล่อยลงเนินพอดีทางต่างจังหวัดมันก็มีเนินลงประหยัดน้ำมันลงเนินได้สักพักหนึ่งพวงมาลัยมันก็เลยล็อกเลี้ยวก็เลี้ยวไม่ได้เลยเลี้ยวไม่ได้มันก็เลยตกถนนแหกโค้งลงข้างถนนไปเลย
งานนี้ถ้ารอดมาได้มาเล่าให้ฟังหน่อยว่ามันเสียวมากไหม ถ้ารอดนะ
ขอขอบคุณสิบตำรวจเอกวิสันน้อยน้ำคำผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสน.ลาดพร้าวเจ้าของเรื่องดับเครื่องลงเขา